สองครับ อ่ะ ศูนย์ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มือเดียวลูกมือเดียว
เออจกรถจกรถ
จบปะ จบปะลูก สองครับ
อืมพอ
พอแล้วลูกไปไปขอบคุณครับ
เอาจกอีก
กับหนึ่งกับสองกับสาม
จกอีกสองตัวก็นะ เอาสองตัวบาน
เอาสองตัวหวานเอาสองตัวหวานขอสองตัวครับ อ่าจับมาจับมา โอ
โอ้้ โอ้
โหเลขพ่อสอเลขพ่ออ่าเลขอัน
ศูนย์หก เก้าศูนย์ก็ได้
เออ
หกศูนย์ก็ได้ เอา หาน้ำพี่น้อง เอาแล้วแต่สิคิดเด้อบาน สาธ
สาธุไป
ุ